มีลูกค้าขอมาครับว่าสอนชำกิ่งกุหลาบป่าหน่อย เราก็เลยจะพามาหากุหลาบป่าจากที่เรามีอยู่เนี่ย ได้มาจากไหนแล้วเราจะเอาไปทำยังไงต่อ นะมาดู พวกนี้คือแปลงกุหลาบที่เราปลูกไว้ แล้วพวกเนี้ย มันจะมี กุหลาบป่าแทรกขึ้นมาจากตอของเขาพวกที่เป็นสายพันธุ์เนี่ยพวกเนี้ยใบมันจะกลมๆนะแต่กุหลาบป่าเนี่ยเขาจะใบแหลมๆอย่างนี้ นะ เขาจะขึ้นมาจาก ตรงตอครับนี่มาดู ตรงเนี้ยจะเป็นตอสายพันธุ์ที่เราติดตาไว้ ส่วนด้านล่างเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม จากตรงเนี้ย นี่คือติดตานี่ด้านล่างอันนี้คือกุหลาบป่าครับเรามาดูว่าแบบไหนเขาถึงจะใช้ได้ กิ่งอ่อนๆอย่างเงี้ยยังใช้ไม่ได้กิ่ง เขียวอ่อนอย่างเงี้ยต้องรอเขาแก่กว่านี้ ที่ใช้ได้ก็จะเป็น อย่างเงี้ยเขียวเข้มเขียวเข้มแล้วเริ่มมีลายหน่อยเราก็จะตัดปุ๊บ อย่างเงี้ยคือใช้ได้ เราก็จะได้ กิ่งกุหลาบป่าเราจะเอาเนี่ยไปชำ เนี่ยเราก็ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูวิธีการชำต่อ ก่อนจะนำมาชำอ่ะ ผมแนะนำนะ แช่น้ำยา บี หนึ่ง เร่งรากก่อนสักคืนหนึ่ง ก่อนจะนำมาปักชำครับ นี่ก็จะเป็นดิน พวกดินเนี่ยที่เราเตรียมไว้วัสดุปลูกพวกเป็นแกลบ เป็นดินเป็นขี้วัวผสมไป อะไรที่มันมีสารอาหารดีๆครับก็สามารถชำได้หมดเลยพวกพีทมอสขุยเผาอะไรก็ได้เขาก็จะมีความร่วนซุยทำให้รากเดินได้ดีหลังจากเราแช่น้ำยา บี หนึ่ง ได้สักหนึ่งวันเราก็จะมาชำเอาเนี้ยจิ้มลงไปเลย จิ้มลงไปเลยอย่างนี้ตรงกลางๆไปเลยครับ สังเกตดูดีๆนะหนามของกุหลาบป่าเนี่ย จะชี้ลง ถ้าชี้ขึ้นอย่างเงี้ยปักไม่ได้นะครับต้องให้ชี้ลงตาเขาจะขึ้นอย่างเงี้ย เราก็ปักไปเลย หลังจากที่เราชำเสร็จเนี่ยเราก็จะมาไว้ในที่มีสแลนดำอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ตัวเนี้ยเขาไม่มีใบเขาสังเคราะห์แสงยังไม่ได้ปรุงอาหารไม่ได้ เราก็เลยต้องมาไว้ในที่ที่แดดมันอ่อนๆ กรองแสงได้ดีๆเขาจะได้ รากออกได้ดีแล้วโตโตได้ดี เราก็ไว้อย่างเงี้ยจนกว่าสองเดือนเราก็จะมาติดตา นำไปติดตาขยายสายพันธุ์ต่อไปครับ เก็บความรู้เล็กน้อยครับหลังเราชำเสร็จอะเราจะหาพวกปูนขาวปูนแดงอะไรอะมาปิดแผลด้านบนนี้เขาไว้นะ เพื่อที่กันแมลงเจาะหรือทำให้เขาไม่เป็นเชื้อราด้านบนเราก็จะมา ปิดตาด้านบนนี้เขาไว้นะแต่ว่าที่ไรไม่ได้ซีเรียสก็ ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไว้อย่างนี้เลย ถ้า ชอบความรู้ดีอย่างงี้ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ